ทุกๆหนึ่งล้านบาททุกๆหนึ่งล้านบาทที่กองทุนประกันสังคมประหยัดได้และถ้าท่านลงทุนหนึ่งล้านบาทนี้ให้ได้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีเนี่ย มันจะงอกขึ้นมาเป็นเงิน สี่จุดสามสอง ล้านบาทท่านคิดดูว่าถ้าท่านประหยัดได้นะคะ สี่พัน ล้านเอาแค่ท่านซื้อในราคาที่มันควรจะเป็นน่ะ ท่านลองคูณสี่ไปว่าในอีกสามสิบปีเนี่ยเราจะมีเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่ แล้วก็ผู้ประกันตนที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะคะวันนี้ไอซ์กับเนมก็เป็นสสของพรรคประชาชนนะคะตัวอีกครั้งก็ได้ชื่อไอซ์ค่ะรัชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมค่ะ
ครับศาสวัสดิ์คุ้มคงครับ ผู้แทนจากชาวชลบุรีเขตเจ็ดครับ
ค่ะก็เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยก็ติดตามนะคะเรื่องประกันสังคมมาตั้งแต่การแฮกงบประมาณจนมีการพูดถึงเรื่องประกันสังคมเนี่ยในหลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งบประมาณบริหารสำนักงานเนี่ยกว่า หกพัน ล้านหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เอ่อเรียกว่าอยู่ในความมืดไม่โปร่งใสแล้วก็เรื่องปัญหาติดในการเปิดเอกสารต่างๆนะคะมาจนถึงเรื่องที่ประชาชนตั้งคำถามว่าทำไมสิทธิการรักษาพยาบาลของประกันสังคมเนี่ยถึงยังด้อยสิทธิแล้วก็เป็นการเปิดเผยเนาะว่าการมีอยู่ของบอร์ดแพทย์แล้วก็การทำงานของบอร์ดแพทย์แล้วต่อมาเนี่ยก็มีการ มาที่ประเด็นมาตราสามสิบเก้าซึ่งอดีตเนี่ยเคยส่งมาตราสามสิบสามมาก่อนตอนนี้เราก็พยายามที่จะผลักดันเนาะให้ให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันกดดันเพื่อให้สูตรบำนาญนี้เนี่ยผ่านไปได้นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราอยากจะมาพูดก็คือเรื่องของการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเรียกได้ว่านี่เนี่ยคือหัวใจสำคัญหลักนะคะของกองทุนประกันสังคมการที่กองทุนเนี่ยจะอยู่ไปได้อีก ยี่สิบห้า ปีแล้วมันจะล้มหรือไม่ล้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการนำเงินในกองเนี่ยไปบริหารจัดการหรือว่าลงทุนอย่างไรนะคะซึ่งคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่านั่นหมายถึงเงินถึง สองจุดสอง สองจุดหก ล้านล้านบาทที่อยู่ในกองทุนวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ part หนึ่งนะคะที่ นำออกมาให้ได้เห็นว่าการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเนี่ยมีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลอย่างไรนะคะดิฉันก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะถ้าพี่ๆอยากได้พาดหัววันนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือว่า ประกันสังคมเนี่ย เอ่อเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะตั้งข้อสงสัยว่าเล่นแร่แปรธาตุในการที่ซื้อตึกที่มีมูลค่า สามพัน ล้านในราคา เจ็ดพัน ล้านอย่างถูกระเบียบและถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แน่นอนนะคะว่าทุกอย่างถูกระเบียบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ว่าเราก็ต้องมาตั้งคำถามกันนะว่าความคุ้มค่าเป็นอย่างไรก็ กองทุนประกันสังคมเนี่ยนะคะนอกจากที่จะสามารถลงทุนในตลาดได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนนอกตลาดได้หรือเรียกง่ายๆว่านอกตลาดหุ้นนะเนาะก็คือการซื้ออสังหาริมทรัพย์หนึ่งในนั้นก็คือการลงทุนในตึกนะคะซึ่งก็ ประกันสังคมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกองทุนประกันสังคมก็ได้ใช้เงินกว่า เจ็ดพัน ล้านนะคะในการเข้าซื้อตึกสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ามันคือแห่งไหนนะคะก็อยู่ในย่านพระรามเก้านะคะแล้วตึกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะมันเป็นตึกที่ในอดีตเนี่ยในช่วงต้มต้มยำกุ้งเนี่ยมันเคยเป็นตึกร้างมาก่อนนะคะเป็นตึกร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าไปซื้อตึกเหล่าตึกนี้เนี่ยมารีโนเวทแล้วก็ราวกับว่ามันประจวบเหมาะพอดีพอดีพอดีพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินหลังจากรีโนเวทเสร็จเนี่ยกองทุนประกันสังคมก็เอ่อนะคะมีการปรับแก้นะคะระเบียบต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีการทำการศึกษาแล้วก็เป็นที่มาของการเอ่อ ลงทุนตัดสินใจลงทุนเนาะซึ่งตึกแห่งนี้เนี่ยนะคะในช่วงปลายปลายปีหกห้าที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่าเอ่ออัตราการอัตราการเข้าเข้าทำกำไรหรืออัตราการเช่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือทั้งตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคนเข้ามาเช่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะและ ก่อนที่จะมีจะมีการซื้อตึกนี้เนี่ยตัดสินใจซื้อตึกนี้หรือลงทุนในตึกนี้เนี่ยก็ได้มีการนะคะทำเรียกว่าทำแผนคือก่อนที่เขาจะลงลงลงทุนอะไรเนี่ยมันจะต้องมีการทำแผนเนาะซึ่งแผนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมันสวยหรูเกินจริงมากๆนะคะซึ่งกล่าวว่า ผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยจะได้อย่างเหมาะสมซึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเดี๋ยวลองติดตามดูในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านสาสวัสดิ์ก็จะมาคุยให้ฟังนะคะว่ามันน่าสงสัยยังไงนะคะแล้วก็เมื่อเริ่มดำเนินการจริงเนี่ยเริ่มจากมีผู้เช่าในปีแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นย้ำนะคะปีแรกที่ลงทุนมีคนเช่าแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสองปีก็มีผู้เช่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่สำนักงานประกันสังคมรายงานบอกว่ามีคนเข้ามาเช่าใช้ตึกเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่น่าสงสัยค่ะเป็นตัวเลขที่มีการเบ่งมาแล้วมีการเก็บตัวเลขที่คาดเดาว่าจะมีผู้ใช้ในอนาคตเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ตึกนี้เนี่ยทำกำไรประมาณที่ผ่านมาเนี่ยในปีหกเจ็ดประมาณสี่สิบล้านแต่ค่าบริหารจัดการของตึกเนี่ยรวมกับค่าที่ต้องไปจ้าง กองทุนในการบริหารเนี่ยรวมๆแล้วประมาณห้าสิบล้านนั่นหมายถึงอะไรคะนั่นหมายถึงว่าถ้าทำกิจการด้วยอัตราแบบนี้ต่อไปเนี่ย ติดลบทุกปีนะคะติดลบทุกปีแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเอ่อจะกำไรตอนไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้ว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็ไม่มีคนเอ่อสนใจเข้ามาเช่าใช้สักเท่าไหร่นะคะและ เท่ากับว่าไอ้ เจ็ดพัน ล้านที่กองทุนประกันสังคมทุ่มทุ่มลงทุนไปในในตึกตึกนี้เนี่ยก็เอ่อเรียกว่าจะบอกว่าศูนย์เปล่าหรือว่าเข้าเข้าข่ายจะติดลบก็ได้เนาะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันอยากจะชี้ประเด็นว่าตึกแห่งนี้เนี่ยถูกตั้งเป้า แล้วก็จัดทำการประเมินการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยอย่างสวยหรูแต่ว่าทุกอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าเป้าหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เอาไว้ในตอนที่ทำรายงานในการในการที่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยบอกว่าภายในสองปีเนี่ยจะมีคนมาเช่าใช้นะคะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขจริงๆตอนนี้เนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่า ตัวเลขตามรายงานคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขที่ปรากฏจริงๆที่มีคนมาเช่าใช้เนี่ยอาจจะอยู่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แปลว่าไม่ได้เป็นไปตามเรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้และถ้าสมมติว่าคิดว่าเอ่อมีคนมาเช่าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่นะคะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะด้วยเรทอัตราปัจจุบันเนี่ยคือดิฉันไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ต่อตารางวาหรือตารางเมตรเนี่ยถ้ามีคนมาเช่าใช้นะคะวันนี้เต็มอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องใช้เวลา สามสิบ ปีนะคะกว่าที่จะคืนทุน อันนี้ดิฉันเอาตัวเลขปัจจุบันตอนนี้ก่อนเนาะถ้าต้องใช้เวลา สามสิบ ปีกว่าจะคืนทุนแต่แล้วแน่นอนแหละว่าอ่ะเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการโปรโมทเนาะทำการตลาดนู่นนี่นั่นแล้วก็พอพัฒนาย่านเนี่ยค่าเช่ามันจะเพิ่มมากขึ้นอะไรคือท่านอ้างได้หมดแหละค่ะแต่ว่าถ้าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยคือกองทุนประกันสังคมเนี่ยจะเจ๊งในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าแต่ท่านบอกว่าแต่ถ้าเอาตัวเลขปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันจะคืนทุนในอีก สามสิบ ปีคือแปลว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยเจ๊งไปแล้วตึกนี้เนี่ยยังไม่คืนทุนเลยนะคะอาจจะยังไม่คืนทุนเลยดิฉันขอใช้คำว่าอาจจะแล้วกันนะคะแล้วก็ ดิฉันก็อยากจะตั้งคำถามตัวโตๆค่ะว่ากองทุนประกันสังคมในยุคที่ผ่านมานะที่มีการเซ็นให้ลงทุนใน ในการลงทุนนอกตลาดแบบนี้เนี่ย ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีปัญหานะคะมีปัญหาในเรื่องของธรรมาภิบาลในการตีความ ทุกอย่างเอกสารทุกอย่างที่เอ่อเป็นการศึกษาเนี่ยที่พยายามตีความให้มันเข้าข้างว่าจะต้องแบบโอ้โหจะต้องซื้อเพราะว่าผลประกอบการมันสวยหรูเหลือเกินเนี่ยนะคะดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยในเรื่องธรรมาภิบาลของเอ่อกองทุนประกันสังคมในการดำเนินงานเนาะ อันนี้นะคะยังไม่นับว่ายังมีคำถามอื่นๆอีกมากมายว่าทำไมกองทุนประกันสังคมเนี่ยถึงตัดสินใจใช้เงิน เจ็ดพัน ล้านในการลงทุนไปในตึกแห่งเดียวเลยนะคะแทนที่จะไปกระจายลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดแบบอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบที่มีคนที่เชี่ยวชาญในการบริหารจัดการอยู่แล้วเพราะว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยคือท่าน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 เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการในรูปแบบกรมท่านไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในการที่จะมาบริหารจัดการตึกหรือว่าบริหารจัดการสินทรัพย์แบบนี้ทำไมท่านถึงตัดสินใจที่จะ ลองทำอะไรแบบนี้ทั้งๆที่มันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากๆนะคะแล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจทุ่มเงินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทของผู้ประกันตนเนี่ย ลงทุนในตึกที่มีอัตราการเช่าเริ่มต้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะคะอันนี้มันน่าสงสัยมากๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดิฉันจะขอขีดไฮไลท์นะคะตรงนี้ ตึกสกายไนน์เนี่ยคือชื่อเดิมเนี่ยตอนที่ถูกทิ้งร้างเนี่ยชื่อว่าตึก ไอ ซี อี นะคะ ไอซ์ โอ้ชื่อเดียวกับดิฉันเลยในช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยเอ่อที่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจนมาถึงช่วงที่เป็นในช่วงโควิดแล้วมีการประเมินมูลค่าประเมินราคาเนี่ยในช่วงโควิดนะคะมีการประเมินมูลค่าของตึกนี้เนี่ย หยกๆเลยไม่กี่ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามพัน ล้าน ทำไมกองทุนประกันสังคมถึงยอมจ่ายเงินในราคา เจ็ดพัน ล้าน เพื่อซื้อของในราคา สามพัน ล้าน ทุกท่านคะ ทุกๆหนึ่งล้านบาททุกๆหนึ่งล้านบาทที่กองทุนประกันสังคมประหยัดได้และถ้าท่านลงทุนหนึ่งล้านบาทนี้ให้ได้ผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสามสิบปีเนี่ย มันจะงอกขึ้นมาเป็นเงิน สี่จุดสามสอง ล้านบาทท่านคิดดูว่าถ้าท่านประหยัดได้นะคะ สี่พัน ล้านเอาแค่ท่านซื้อในราคาที่มันควรจะเป็นน่ะ ท่านลองคูณสี่ไปว่าในอีกสามสิบปีเนี่ยเราจะมีเงินเข้ากองทุนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้นะคะอันนี้คือค่าเสียโอกาสที่เกิดขึ้นของผู้ประกันตน ดิฉันก็อยากจะชวนนะสื่อมวลชนดิฉันเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยเก่งกว่าโคนันนะคะอยากให้ท่านลองนะคะไปคุยประวัติของตึกนี้ดูว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมือแรกเนี่ยใครเป็นเจ้าของและมือถัดมาใครเป็นเจ้าของและมือถัดถัดมาอีกเนี่ยมีชื่อของใครปรากฏอยู่บ้างมีชื่อนักการเมืองพรรคไหนบ้างหรือไม่นะคะหรือว่าเอ่อเป็นนักการเมืองที่อยู่ในพรรคที่เกี่ยวข้องกับ พรรคที่อยู่ในป่า นะคะที่ก็ต้องบอกว่าเอ่อมันก็น่าสงสัยเนาะเพราะว่าท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เอ่ออยู่นะคะพรรคพลังประชารัฐเนาะก็ลองลองอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปลองหาข้อมูลดูเนาะเพราะว่าเซฟตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะพูดหมดเดี๋ยวโดนเขาฟ้อง นะคะแต่ว่าก็อยากให้ไปช่วยกันนะคะค้นหาซึ่ง ตึกนี้เนี่ยปรับปรุงเสร็จเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็พร้อมหลังจากพร้อมใช้งานเนี่ยก็พร้อมที่จะขายต่อให้กองทุนประกันสังคมเลย ซึ่งนะคะดิฉันก็เอ่อตั้งข้อสังเกตว่าโหมันเป็นการตกแต่ง นะคะหน้าตาของตึกเพื่อให้พร้อม รอรู้อยู่แล้วว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยพร้อมจะซื้อเลยหรือเปล่านะคะมันอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นก็ยังได้ยินนะคะข่าวลือมาอีกว่า กองทุนประกันสังคมเนี่ยหรือว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็พยายามที่จะย้ายสำนักงานบางส่วนเนี่ยเข้ามาใช้ในตึกนี้ซึ่งจะบอกว่า make sense ก็ก็ได้เนาะก็คือในเมื่อซื้อมาแล้วก็อาจจะย้ายสำนักงานมาแต่ว่าดิฉันต้องบอกว่านี่มันเป็นการย้ายเงินเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาท่านอาจจะแค่อยากให้ตัวเลขการเช่าใช้ตึกเนี่ยมันสูงขึ้นก็เลยอยากที่จะย้ายสำนักงานเข้ามาแต่ก็ก็แล้วแต่นะคะการตัดสินใจยังไงก็รอดูในอนาคตซึ่งทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ยมันนำไปสู่การตั้งคำถามถึงธรรมาภิบาลแล้วก็การตัดสินใจในช่วงต้นเนาะที่มีการทำรายงานหรือว่าทำข้อมูลต่างๆเนี่ยให้มันให้มันแบบให้ตึกนี้มันน่าซื้อเนี่ยซึ่งเดี๋ยวขอส่งไมค์ต่อให้ท่านสหัสวัตนะคะ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา